มาเลย เอาที่มันแข็งกับที่มันแข็งเพื่อนเรา เอาให้มันพ้นกับที่มันฉีดน้ำตาใส่เพื่อนเราที่มันยิงเพื่อนเรา มาเข้ามาเลยค่ะพี่น้อง ใครมีสเปรย์ไปพ่นเลยค่ะใครมีแปรงไปเลยเอาให้เต็มที่เลย มาเลยค่ะพี่น้อง เอาด่าไปพร้อมกันขี้ข้าเผด็จการ ขี้ข้าเผด็จการ ขี้ข้าเผด็จการ แล้วฝาก ด้วย ว่าทำอะไรเนี่ยสำนึกดีๆว่าการที่ให้ปืนคนโต ว่าการที่ให้ปืนให้ปืนมีเข้าตีคนโต
คนเยอะที่
ภาษีระวังระวังหงายเข้าหน้าตัวเองนะคะ ปาเรา ฮัลโหลฮัลโหล ปาสีระวังคนข้างหน้าด้วยนะคะทุกคนปาให้ชนหัวคนข้างหน้านะคะเดี๋ยวจะเจ็บไปพร้อมกันนะคะปาหัวคนข้างหน้านะคะ
ระวังรถครับระวังรถ
เอาสีใครยังเหลือสีใครยังเหลือปาเข้าไปอีกเอาให้มันหมดเอาให้มันหมด นี่แหละค่ะพี่น้องคือการต่อสู้อย่างสันติวิธีของเรา ไม่มีใครบาดเจ็บนะคะไม่มีใครได้รับอันตรายใดๆต่างจากไอ้พวกขี้ข้าเผด็จการที่มันใช้วิธีต่างๆกับพวกเรา
มันเยอะ
The blue shield divided is
พวกเรานะครับพวกเรา พวกเราทั้งหลายราษฎรเอ้ย ราษฎรเอ้ย สิ่งที่เราทำในวันนี้คือการที่ตำรวจฉีดน้ำใส่พวกเรา น้ำพวกเรามีแค่สี น้ำพวกเราไม่ได้เหม็นไม่ได้แสบตาใช่ไหม น้ำพวกเราเป็นน้ำของราษฎรไม่ใช่น้ำพระราชทานใช่ไหม น้ำของพวกเราเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจเกิดจากการซื้อคนละสีคนละอันใช่ไหม พวกเราแค่ต้องการเปิดพื้นที่ในการแก้ไขแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาปิดกั้นเสรีภาพของพวกเราเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาปิดกั้นพวกเราปิดทางออกปิดโอกาสในการแก้ไขปัญหาในการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ และวันนี้ในเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจหันหน้าเข้าหาประชาชนทำร้ายประชาชนมีแก๊สน้ำตามีกระสุนยางและมีกระสุนจริงวันนี้ราษฎรทั้งหลายคุณรู้เถิดว่าสี ราษฎรทั้งหลายคงรู้ไว้เถิดว่าสีนี้เป็นของราษฎร สีนี้คือศักดิ์ศรีของราษฎร สีนี้คือ นี้คือจะบอกกับตำรวจว่าราษฎรก็มีหัวใจใช่ไหม คุณลองนึกดูว่าถ้าเป็นลูกคุณถ้าเป็นคุณที่โดนแก๊สน้ำตาโดนน้ำแสบตาแสบหน้าแสบตัวเพราะแค่ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะแค่ต้องการมีอนาคตในประเทศไทยเพราะแค่ต้องการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาในประเทศไทยแล้วดูสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำกับพวกเรา ฉีดน้ำใส่พวกเราอย่างภาคภูมิใจ เก่งเหลือเกินอ้างกฎหมายเหลือเกินอ้างกฎหมายว่าพวกเราผิดนั่นผิดนี่อ้าง ปิดกั้นสิทธิแต่พี่ตำรวจเอ้ย รู้ไว้เถิดว่าประเทศนี้เป็นของราษฎรและณวันนี้ราษฎรได้มาทวงคืนแล้วในเมื่อองค์กรตำรวจในเมื่อตำรวจเลือกข้างที่อยู่กับข้างเจ้าไม่มาดูแลประชาชนไม่ปกป้องประชาชนคุณก็อยู่ตรงข้ามกับราษฎร ใครที่ยังมีสีเหลืออยู่สาดมันเข้าไปสาดมันกับความแค้นที่มันเกิดขึ้นกับเราสาดมันสาดมันไป เพราะนี่คือ
พี่น้องเอ้ย มีข่าวดีมาบอก ตอนนี้เพื่อนของเราที่โดนยิงเมื่อวานทั้งหมดปลอดภัยแล้ว ข่าวดีกว่านั้นเงินค่ารักษาพยาบาลมีคนใจดีจ่ายให้ทั้งหมดแล้ว ปรบมือให้คนใจดีหน่อย ต่อไปนี้ใครที่มาทำร้ายราษฎรมันคือฝ่ายตรงข้ามกับราษฎรใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ขอหน่วยแพทย์ด้วยครับมีคนเป็นลมข้างรถเครื่องเสียงครับตรงป้ายสีลุงครับ ขอทีมแพทย์ด้วยครับ ขอทีมแพทย์ด้วยครับตรงธงสีลุงข้างรถครับมีคนเป็นลม ขอทางนะครับขอทาง
พวกท่านช่างกล้าทำกับพวกดิฉันอย่างมาก เก็บความภาคภูมิใจนี้ไปพูดให้ลูกหลานฟัง
พี่น้องนะครับอย่าขยี้ตา เดินมารับน้ำแล้วปล่อยให้น้ำไหลผ่านตานะครับ อย่าขยี้ ขอให้พี่น้องทุกคนรู้ไว้ ว่าวันนี้เขาทำร้ายประชาชนถ้าถึงวันที่พวกเราชนะเมื่อไหร่ขอให้รู้ไว้เลยว่าพวกคุณจะโดนชำระ ความผิดนี้อย่างแน่นอน
แรงเว้ย โอ้ยแสบเหมือนกัน
การการ ตั้งแนวตั้งแนวนะครับตั้งแนวการตั้งแนว
หลบทางหน่อยครับหลบทางหน่อยครับเดี๋ยวพี่หายใจไม่ออกครับ
การตั้งแนวครับ เราจะ เราจะตั้งกำลังรบ แล้วเราจะโต้กลับไปพร้อมกัน
ใครไม่ไหวยกมือ
อ่าใครที่ถือโทรโข่งสีแดงอยู่ตอนนี้นะคะรบกวนนำมาคืนที่รถมอไซค์ด้วยนะคะ ขอโทรโข่งคืนด้วยนะคะดิฉันต้องเอาไปนำมวลชนข้างล่างเด้อ
พี่น้องมาตั้งแนวข้างๆผมมาตั้งแนวข้างๆรถฉีดมาตั้งแนวข้างๆรถเครื่องเสียง พี่น้องใครที่โดนฉีดน้ำขอให้จดจำความเจ็บความแสบในวันนี้ให้ดีๆขอให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่านี่คือแก๊สน้ำตาพระราชทาน วันใด ที่ประชาชนเป็นใหญ่ พวกคุณต้องชดใช้ เอาล่ะพี่น้องตั้งแถวเป็นแนวให้มันตั้งแนวเป็นแถว ตั้งแนวเป็นแถว
เอียงหน้าเลยครับพี่เอียงหน้าหน่อยเอียงหน่อยครับ เอายิ้มตาเลย ยิ้มตาหน่อย
ขอน้ำทางนี้หน่อยขอน้ำทางแนวหน้าหน่อยพี่น้องเอาพี่น้องปรบมือให้พี่ไม้ภานุพงษ์จาดเด้หน่อย
แรงเว้ย
ไหนท่านบอกว่านี่คือดินแดนแห่งการประนีประนอม แต่การกระทำที่ท่านทำอยู่เขาเรียกว่าสันดานโจร
แรงมากเลยวะ
ข้างหน้าครับถอยออกมาก่อน